ลองดื่มกันดูนะคะหลังจากที่ผ่านกรรมวิธีในการบดกาแฟเตรียมกาแฟต่างๆนะคะพร้อมแล้วตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะคุณเต๋า เอ เอฟ และคุณคชา เอ เอฟ อีกหนึ่งรอบค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการชงกาแฟนะคะให้ทุกท่านได้ลองชิมกัน อ่านะคะเริ่มได้เลยเพราะว่ากาแฟของเราเนี่ยนะคะทำง่ายมากเตรียมพร้อมเรียบร้อยนะคะเป็นกาแฟที่เมื่อสักครู่นะคะทั้งทางคุณเต๋าเองแล้วก็คุณคชาเองนะคะรวมถึงผู้บริหารของเรานะคะผู้บริหารของเราเมื่อสักครู่ก็ได้ลงมือทำด้วยนะคะกับการเตรียมผงกาแฟ จะได้ลองชิมกันนะคะว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหน ตอนนี้ใครที่มีคูปองเมื่อสักครู่ชูมือหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวทีมงานของเราจะไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลย แขกผู้มีเกียรติบอกว่าอยากให้คุณกระชากับคุณเต๋าเป็นคนเสิร์ฟเองอ๋อเหรอคะน้องๆดีกว่า นี่นะคะ ชงจากมือ สดจากหม้อเลยนะคะหม้อต้มน้ำนี่เลย อ่า อีกสักครู่นะคะแต่ว่าใครที่อยากจะซื้อไปลองทำที่บ้านนะคะบริเวณด้านหน้าค่ะเรามี บูธกิจกรรมนะคะของกลุ่มโอท็อปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์เนี่ยแหละนะคะมาจัดจำหน่ายกันในราคาพิเศษท่านใดสนใจก็สามารถอุดหนุนกันได้หรือว่าใครที่อยากจะได้อุปกรณ์นะคะในการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นการโทรการท่องโลกอินเทอร์เน็ตการใช้งานต่างๆนะคะก็สามารถที่จะไปเลือกชมผลิตภัณฑ์นะคะของ TrueMoveH สาม จี ได้เลยนะคะเรามีบูธกิจกรรมแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จาก TrueMoveH มาจัดจำหน่ายกันพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะว่าในวันนี้ช่วงเย็นค่ะเวลาโดยประมาณ สิบหกนาฬิกาตรงนะคะ สิบหกนาฬิกาตรงเราจะมีกิจกรรมที่บริเวณของลานหน้า สถานีรถไฟนะคะมีศิลปินดาราคับคั่งเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยที่อยู่ตรงหน้าทุกท่านตรงนี้นะคะคุณเต๋า เอ เอฟ แล้วก็คุณคชา เอ เอฟ นะคะมาร่วมมอบความบันเทิงให้กับทุกท่านรวมถึงคุณนิววงศกรแล้วก็คุณจุ๋ยวรัตยานินคูหาตอนนี้ใครที่มีคูปองค่ะเชิญด้านหน้าเลย เชิญด้านหน้าเลยค่ะท่านใดที่มีคูปองนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ อ่าเมื่อสักครู่นะคะร่วมกิจกรรมกับเรานะคะก็จะได้คูปองไปเพื่อที่จะ รับกาแฟฟรีนะคะรับกาแฟได้เลยนะคะเป็นฝีมือของคุณเต๋าแล้วก็คุณคชา เอ เอฟ และอีกหนึ่งสิทธิประโยชน์นะคะกับคูปองใบนี้คือ ในวันนี้ช่วงเย็นค่ะเราจะมีการถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพร่วมกับคุณเต๋า เอ เอฟ คุณคชา เอ เอฟ คุณจุ๋ยวรัตยาเนียนคูหาแล้วก็คุณนิววงศกรนะคะคุณจะต้องมีคูปองนี้เท่านั้นนะคะถึงจะร่วมถ่ายภาพได้แต่ตอนนี้ในมือของใครยังไม่มีไม่เป็นไรนะคะคุณสามารถที่จะไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของ TrueMoveH ได้เจ้าหน้าที่จะมอบคูปองนะคะในการถ่ายภาพมาให้ท่านละหนึ่งใบนะคะสามารถที่จะมาแสดงสิทธิ์มารับสิทธิ์ดีๆแบบนี้ได้นะคะ เอาละ เสิร์ฟโดยคุณคชานะคะ คุณเต๋าค่ะแฟนคลับอยากให้เสิร์ฟให้ด้วยคุณเต๋าบอกว่าเตรียมอยู่ด้านหลังอ่า โอเค นะคะ อ่ะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราจะนำไปเสิร์ฟให้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณคชา เอ เอฟ และคุณเต๋า เอ เอฟ ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้จะได้เจอกับทั้งสองท่านในช่วงเย็นด้วยนะคะอย่าลืมเลยนะคะว่ากิจกรรมดีๆโดยเฉพาะอย่างในช่วงเช้านะคะโครงการชีวิตดีชุมชนดีกับ TrueMoveH สามจี จะยังคงที่จะประชาสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะคะหรือว่าจะเป็นตำบลต่างๆที่มีของดีอยากจะบอกต่อเราจะเข้าไปถึงท่านเพื่อที่ประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วประเทศไทยแล้วก็คนทั่วโลกได้รู้